สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำยำมะระกันค่ะ วันนี้ได้มะระมาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกมะระแล้วก็น็อกน้ำเย็นเลยนะคะ แล้วก็ลวกกุ้งและหมูสับเตรียมไว้เลยค่ะ ส่วนผสมในการยำมะระค่ะ มาทำน้ำยำกันก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาค่ะ พริกขี้หนูซอย ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ ทุกอย่างปรุงตามชอบเลยค่ะ น้ำยำปรุงออกรสจัดนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาใส่หมูสับแล้วก็กุ้งลวกนะคะ ตามด้วยมะระลวกลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาใส่ผักตามชอบเลยนะคะ ผักที่เราไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ มาชิมรสกันค่ะ อร่อยดีค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกๆคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ